กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะเมนูวันนี้ก็คิดไม่ออกจริงๆนะคะ
ค่ะ
ไม่รู้จะกินอะไรดีนะ คุณยายของเราเนี่ยก็เลยทำเมนูง่ายๆนะ ง่ายอีกแล้ว อันนี้ง่ายจริงๆก็คือแกงพะแนงหมูนะคะ
ค่ะ
คุณยายเนี่ยจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ อันนี้สะดวกดีแล้วก็พริกแกงพะแนงแล้วก็มีผัดถั่วฝักยาวกับไข่เป็ดต้มด้วยนะ เอาไว้กินคู่กันถั่วฝักยาวกับหมูเนี่ยคุณยายก็เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ถั่ว
หมูเนี่ยก็หมักเรียบร้อยแล้วตอนการทำเนี่ยก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ
ขั้น
แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะ เคี่ยวให้เข้ากันเลย แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปใส่หางกะทินิดหน่อยนะคะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะ
ปรุง
น้ำตาลทรายผงชูรสซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ต้มจนหมูสุกเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงกับพริกโดดเนี่ยลงไปเลยแล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ
เลย
จะได้หอมๆเมนูที่2เนี่ยก็ผัดถั่วฝักยาวนะคะ
เม
สังเกตเลยนะคะว่าทุกกับข้าวที่ผัดเนี่ยเกือบทุกอย่างเลยนะต้องใส่กระเทียมผัดก่อนเลยก็แม่โบเนี่ยก็ดูคลิปทำกับข้าวที่ประเทศเกาหลีนะคะเขาก็ใส่กระเทียมสับเกือบทุกเมนูเลยนะใจเลยสิแบบเนี้ยบ้านเราทั้งบ้านนะชอบกระเทียมสับมากค่ะ
แล้ว ถูกนะ
เห็นกระเทียมเป็นไม่ได้เลยมันชอบประโยชน์ของมันก็เยอะนะคะ
ประโยชน์
แต่ข้อเสียเนี่ยกลิ่นของกระเทียมเนี่ยเวลากินเสร็จนะแปรงฟันกลิ่นยังไม่หายเลยข้าวของคุณยายวันนี้อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
กับ
แต่แม่โบเนี่ยรู้สึกอยากกินอะไรเผ็ดๆนะก็เลยเอาน้ำพริกกากหมูมากินด้วยเพราะว่าต้องการเพิ่มความน้ำพริกกากหมูเจ้าเนี้ยคุณยายเขาก็เป็นคนหามาเองนะคะ
แซ่บ
ต้องยอมจริงๆนะหาแต่ของอร่อยมาเก่งมากเขาจะปรุงแบบรสจัดเลยนะคะ
มาก
เครื่องหอมกระเทียมเนี่ยใบมะกรูดก็ใส่ให้มาแบบจุกๆกินกับข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลยสนใจอยากลองเนี่ยแม่โบปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
ถ้าใครสน คุณยาย